Scientist ใช่ไหมถ้าอ่านไม่ผิดเป็น feel ประมาณว่าอะไรนะความรักไม่ใช่วิทยาศาสตร์ถ้าแบบจะรักก็ไม่ต้องมีสูตรมีมีเคมีอะไรประมาณนั้นเนาะแบบว่าไม่ต้องคิดเยอะอะแล้วแบบในกูจะทำบ้างวันหลังเดี๋ยวเวลาตอบคำถามเป็นกราฟจะเขียนรูปหัวใจไปได้มาจาก twice ค่ะเริ่มสีชมพูเหมือนเลยนะฉันแอบเห็น เอ็ม วี มันเป็นชมพูฟ้าแล้วก็สวยได้ทั้งที่เราไม่ใช่ twice อะไรเงี้ยคืออะไรมันผ่านมาหกวันแล้วทุกคนก็คงดูกันหมดแล้วแล้วก็มีการโปรโมทกับเต็มไปเยอะแยะเต็มไปหมดนะเพราะฉะนั้นก็ สวัสดีค่ะวันนี้พบกันพบกันมากันอีกแล้วลิ้นพันมากวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์นะเป็นวันที่ twice ออกเพลงมาแล้วแบบกี่วันแล้วเนี่ยหลายวันแล้วอะคุณพี่ มันหลายวันแล้วจริงๆตั้งแต่วันไหนนะ ออกมาแล้วหกวันนะจะอาทิตย์นึงแหละใหม่อะเพิ่งมาทำ react เพราะว่าด้วยความที่ช่วงนี้นะค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างจะมีไฟในการเรียนมากงงมากมีไฟในการเรียนก็เลยทำคลิปพวกแบบว่า study vlog mini vlog บ่อยมากเลยใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็คือทำตุนไป สองสามคลิปได้นะคะแล้วก็มีคลิปที่ยังไม่ตัดต่ออีกก็เลยแบบไม่ไม่ได้มาทำอะไรอย่างนี้แล้วคืออยากจะ react ครั้งแรกไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ได้เคยดู เอ็ม วี เลยแต่ว่าเคยฟังเพลงแล้วนะคะจากพวกแบบเออ TikTok จกอะไรอย่างนี้ก็แอบเข้าไปฟังมาบ้างแล้วนะคะแล้วก็เห็นผ่านๆหน้าจอ feed ในเฟซแล้วก็ใน ไอ จี ที่เพื่อนแบบลงลงกันนะ ก็วันเนี้ยคือครั้งแรกที่จะมาดู Scientist ใช่ไหมถ้าอ่านไม่ผิดเป็น feel ประมาณว่าอะไรนะความรักไม่ใช่วิทยาศาสตร์ถ้าแบบจะรักก็ไม่ต้องมีสูตรมีมีเคมีอะไรประมาณนั้นเนาะแบบว่าไม่ต้องคิดเยอะอะแล้วแบบในการโปรโมท ไอ จี ของเราไปก็จะเป็นแบบพวกแบบกราฟวาดรูปหัวใจเอาบ้างเดี๋ยวกูจะทำบ้างวันหลังเดี๋ยวเวลาตอบคำถามเป็นกราฟจะเขียนรูปหัวใจไปได้มาจาก twice ค่ะเริ่มดูกันเลยค่ะ เออใส่สีชมพูเหมือนเลยนะฉันแอบเห็น เอ็ม วี มันเป็นชมพูฟ้า ก็เลยแบบใส่ชมพูมา พี่จองตอนแรกอะกลัว เอ็ม วี นี้จะเป็นพี่จองแต่ว่ามันมี
คือ เหมือนกับว่าเอาจริงนะตอนนี้เริ่มเข้าใจ
แช่งสวยมากเลยอะผมสีเนี้ยเนาะ
เรื่องแบบความหมายของแต่งของ ความเป็นความแบบ สอนเรื่องเต้นสอนเรื่องเองค่ะ
ใช่ ปีแล้วมาใจ เพื่อนไปบอกว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่มันแกะท่าได้เร็วที่สุด บอกท่าง่ายแต่แบบว่ามันสับสนขากับแขนนะจริงๆ วิสวยอะ จีโยสวย ดาฮยอน เอ็ม วี สวยอยู่น่ารัก น่ารักเหมือนเดิมเลย แต่ว่านี่ฉากเต้นไม่มีพี่จองเพราะว่าพี่จองยังแบบ เต้นไม่ได้นะทุกคนแบบยังเต้นแรงไม่ได้แต่แต่ตกใจมากมีพี่จองในเต้นแบบเบื้องหลังอะเต้น ฟอร์มเต้นอะเออ เฮ้ย โมโมลูกปีแซ่บมากผมสีแดงแล้วสีสีแดงสีดำดำแดงเนาะ พี่จองนี้ก็สวย ยื่นมือมาแข่งกัน อุ้ยสีแดงสวยทุกคนเลยอะ สีแดงสวยทำไมรู้สึกชอบสีแดงมากกว่าสีชมพูเนาะ นี่นี่ก็น่ารัก เฮ้ยลองได้แล้วไม่ฟังไม่กี่รอบเองใน TikTok ไปฟังรอบสองรอบเองพยายามเลื่อนผ่าน แล้วก็มาฟัง เอ็ม วี เลยเนี่ย หูนะ จริง ชุดสวยจังเลย อืมจบแล้ว ก็พูดก่อนว่าคลิปเนี้ยไม่ค่อยแบบ react แรงเท่าไหร่เพราะว่ามันเช้าคน <laughs> อัดตอนเช้าอีกแล้วก็เลยเป็น feel มันว่าแบบฮะอะไรนะคุณพี่เอาไหมจริงละอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมแล้วนะคะจากที่ดูชอบ ชอบโทน โทนมีกลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วแล้วท่าเต้นก็แบบ ง่ายแต่เพลงติดหูอีกแหละเพลงติดหูจริงติดหูมากติดหูแบบลองฟังฟังสองรอบคือร้องได้แบบหล่อนได้เลยอะทุกคนท่าเต้น รู้สึกว่าท่าเต้นดูง่ายกว่า The Free ความง่ายของใหม่ก็คือ The Free สำหรับใหม่คือมันเป็นท่าเต้นที่คนจะเต้นให้สวยยากงงปะ คือถ้าไม่ใช่ twice ก็คือเต้นไม่สวยสำหรับใหม่แต่คนอื่นที่เขาคบกันก็คือสวยมันประมาณว่าเป็นท่าที่แบบออกแนวแบบ มันเต้นให้ดูสวยดู smooth ดูพริ้วไหวอะยากนะคะแต่ท่าเพลงนี้มันดู มันดูแบบ ดูดูสับสนกว่าแบบขาแขนต้องไปยังไงนะแต่ว่าหมายถึงว่าดูดูเต้นแล้วเราน่าจะเต้นพอไหวเหมือนแบบเราสามารถเต้นแล้วก็สวยได้ทั้งที่เราไม่ใช่ twice อะไรเงี้ยประมาณนั้นที่จะสื่อ โทน เอ็ม วี ชอบสีชมพูมันเป็นสีชมพูฟ้าเนาะก็ตรงกับความรักแล้วก็สีแดงอันนี้ชอบรู้สึกว่า เอ็ม วี ที่ชอบลุคสีแดงมากเลยมันดูแซ่บอะมันดูแบบมันดูมีความน่ารักแต่มันก็แซ่บงงปะเออก็เลยชอบลุคสีแดงมากกว่า โดยรวม เอ็ม วี ดีมากเพลงติดหูมากประมาณนี้แบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะแบบ คืออะไรมันผ่านมาหกวันแล้วทุกคนก็คงดูกันหมดแล้วแล้วก็มีการโปรโมทกันเต็มไปเยอะแยะเต็มไปหมดนะเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่แบบนี่คือ react ที่แบบคนที่แบบ ติ่งพี่จองยอนแล้วก็พูดถึงฟ้าพี่จองยอนคือรู้สึก ดีใจที่ เอ็ม วี นี้พี่จองมานะคะแล้วก็ดีใจที่เบื้องหลังมีการเต้นของพี่จองตื่นเต้นตอนแรกอะกะว่า เอ็ม วี เนี่ยจะไม่ดูเต้นกันเพราะว่าปกติแล้วอะ พี่จองอะจะไม่ได้มาเต้นสองสามเพลงอะเนาะใหม่ก็ไม่ได้แกะพี่จองเลยจนครั้งนี้พี่จองมาก็รู้สึก รู้สึกแบบดีใจมากเลยเพราะฉะนั้นก็ เราจะลองมาดู เอ็ม วี กันแต่อีกสักพักเลยเพราะช่วงนี้แบบงานเยอะมากก็คลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย